Tell me something, boy.
อันยอง สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราได้เคยป้ายยาสมาชิกวงยอจาไอเดิลอย่างมินนี่กันไปแล้ว ใน episode ที่ สาม วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ อูกี สาวเสียงเข้มแห่งยอจาไอเดิลซึ่งล่าสุด Cube Entertainment ประกาศว่าอูกีกำลังจะได้เดบิวต์โซโล่ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในดิจิตอลซิงเกิล A_Page โดยจะมี สอง เพลงคือ Giant และ Bonnie and Clyde ไปรับชมและ stream เพลงกันได้เลย ซึ่งเธอได้เดบิวต์เดี่ยวเป็นคนที่ สอง ต่อจากจอนโซยอน หัวหน้าวง ที่เคยโซโล่เดบิวต์มาแล้วในเพลง Jelly และ Idol Song เรื่องราวน่าสนใจของอูกีจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติ่งด้วยนะครับ ซงอูกี หรือซงยูฉี เป็นเด็กสาวชาวจีน เธอเกิดวันที่ ยี่สิบ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่ปักกิ่ง ประเทศจีน อูกีเป็นเด็กที่รักในเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็ก แม่ของเธอบอกว่าตอนที่ตั้งท้องอูกี คุณแม่มักจะใช้เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ให้อูกีฟังเพลง อูกีบอกว่าบางทีเพราะเหตุนี้แหละ ที่ทำให้เธอรักในเสียงเพลง เธอเติบโตขึ้นพร้อมกับร้องเพลง และพัฒนาการร้องในทุกๆวัน ในเรื่องของการเต้น อูกีเรียนการเต้นแบบจีนมาตั้งแต่จำความได้ โดยเฉพาะไต่ซูซึ่งเป็นการเต้นแบบดั้งเดิมของจีน เมื่ออูกีอยู่ชั้นมัธยม กระแสความนิยมของ K-pop กำลังมา อูกีก็เป็นหนึ่งในเด็กสาวที่สนใจ จึงเริ่มลองเต้นแบบ K-pop เธอเริ่มจากการค้นดูคลิปวิดีโอในอินเทอร์เน็ตเพื่อเรียนรู้และลองฝึกซ้อม หลายๆ ครั้งที่เธออยู่บ้านคนเดียว อูกีจะจินตนาการว่าตัวเองกำลังอยู่บนเวที และถือปากกาแทนไมค์เพื่อเป็นการซ้อมเต้นและร้อง เธอสนุกไปกับคอนเสิร์ตเดี่ยวในจินตนาการของเธอ ในแนวการเต้นหลากหลายแนว อูกีให้ความสนใจการเต้นแบบ Girl Crush อูกีบอกว่าตอนนั้นเธอชอบฮยอนอามากๆ และแล้วโอกาสของเธอก็มาถึง ในปี สองพันสิบห้า Cube Entertainment มาทำการออดิชั่นที่จีน ใน Cube Star World Audition Beijing Station อูกีจึงไปออดิชั่นโดยการแสดงเพลง High Heels ของ ซี แอล ซี และเพลง Bubble ของ จี อี เอ็ม ก่อนที่เธอจะผ่านการคัดเลือกและเข้าเป็นเด็กฝึกของ Cube ในปี สองพันสิบหก อูกีบอกว่าการต้องย้ายมาใช้ชีวิตคนเดียวที่เกาหลีไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ตอนแรกพ่อแม่ของเธอก็ไม่เห็นด้วย เธอเกือบจะต้องปฏิเสธทางค่ายไปแล้ว ก่อนที่จะเกลี้ยกล่อมและพูดคุยกับพ่อแม่จนสุดท้ายพวกเขาทั้งคู่ก็ยอม และบอกว่าอูกีเอ้ย
与其啊，你就去想做你自己做的。
อยากทำอะไรก็ทำเลยลูก และสุดท้ายเธอก็ได้เป็นเด็กฝึกที่เกาหลี ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด เธอมีส่วนร่วมในวิดีโอโปรโมทของ Rising Star Cosmetic ร่วมกับมินนี่และชูฮวา ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของยอจาไอเดลในอนาคต และแล้วหลังจากเป็นเด็กฝึกมากว่า สอง ปี ในปี สองพันสิบแปด อูกีเปิดตัวในฐานะสมาชิกวงยอจาไอเดลตำแหน่ง lead dancer sub vocal sub rapper ด้วยน้ำเสียงเข้มๆทรงพลัง ทำให้อูกีเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยเธอเดบิวต์ด้วยมินิอัลบั้ม I Am และมีเพลงไตเติ้ลคือ Latata และตามมาด้วยซิงเกิล Han ในปีเดียวกัน และมินิอัลบั้มที่ สอง I Made นำมาโดย Señorita และดิจิทัลซิงเกิล Uh Oh (G)I-DLE ถือเป็นวง rookie ที่มาแรงมาก ๆ โดยกวาดรางวัลมากมายตั้งแต่ Rookie of the Year Gaon Music Chart Awards Golden Disc Awards และ Melon Music Awards เป็นต้น และยังมีโอกาสได้มาโชว์ที่ประเทศไทยใน KCON in Thailand มาแล้วด้วย อูกีและวง (G)I-DLE เริ่มเป็นที่รู้จักวงกว้างมากขึ้น จากการได้ไปออกรายการแข่งขัน Queendom ของ Mnet ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า ซึ่งได้เชิญศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปมาแข่งขันกัน โดยวง (G)I-DLE เปิดตัวมาได้อย่างร้อนแรงในรายการ และตลอดทั้งรายการ (G)I-DLE ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในทุกๆตอน และการแสดงโชว์แต่ละเพลงก็มียอดวิวหลายสิบล้านวิว ส่วนตัวแล้วโอติ่งชอบ performance ในโชว์เพลงที่ cover เพลง Fire ของ ทู เอนตี้ วัน อูกีโดดเด่นด้วยทรงผมที่ทำตามรุ่นพี่อย่างซันดาราพัก รวมถึงน้ำเสียงสุดเท่ของเธอในท่อนเปิดของเพลงนี้อีกด้วย
어, 우리랑 똑같이 했어.
ในช่วงเมษายนปี สองพันยี่สิบ (G)I-DLE ออกอัลบั้มที่ สาม I Trust ซึ่งมีเพลงไตเติล Oh My God ที่ทำยอดวิวแตะหลักร้อยล้านเร็วที่สุดของวง โดยใช้เวลาเพียง สาม เดือนกับอีก สาม วัน ต่อมาวันที่ ห้า กรกฎาคม ได้มีการแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์ที่มีชื่อว่า I-Land Who Am I ก่อนที่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม จะปล่อยเพลง I'm the Train ซึ่งเป็นเพลงที่มินนี่แต่งร่วมกับอูกี และเพลงนี้ถูกปล่อยมาในรูปแบบมินิอัลบั้มพิเศษ ดัมดีดัมดี และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีการปล่อยมินิอัลบั้มที่ สี่ I Burn อูกีคัมแบ็กพร้อมกับลุคผมสั้นหน้าม้า ดูน่ารักมุ้งมิ้ง พร้อมกับเพลงไตเติ้ลฮวาร้อนกว่าไฟก็อูกีนี่แหละ เพลงนี้ยังดังติดชาร์ตในหลายประเทศ และทำยอดขายได้เป็นอย่างดี รวมถึงยอดวิวแตะหลัก สิบ ล้านในเวลา ยี่สิบเก้า ชั่วโมง และการคัมแบ็กล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา กับซิงเกิลเพลง Last Dance ซึ่งเป็นการร่วมมือกับทาง Universe Streaming Platform ใหม่สัญชาติเกาหลี ใครยังไม่ได้ดูไปรับชมกันได้ อูกียังร้องเพลงสากลเพราะมากๆ จะเห็นได้จากการ cover แต่ละเพลง ส่วนตัวแล้วโอติ่งชอบเพลง Shallow เพลงเพราะมาก ลองไปหาฟังกันนะครับ นอกจากความสามารถในด้านการร้องเพลง อูกีนั้นยังพูดภาษาอังกฤษได้ดีอีกด้วย นั่นทำให้เธอและมินนี่สนิทกันได้อย่างรวดเร็ว เพราะทั้งคู่สามารถสื่อสารกันได้ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษนั่นเอง โดยมินนี่และอูกียังเป็นรูมเมทกันอีกด้วย
Alright, in five minutes. Let's look at
Is the only reason you're holding me tonight, 'cause we're scared to be lonely.
อูกีนั้นยังพูดภาษาเกาหลีได้ราวกับเจ้าของภาษา เธอได้รับคะแนนในระดับ ห้า จาก หก ในโทปิก อูกียังได้พูดถึงครูคนสำคัญที่ทำให้เรียนภาษาเกาหลี ผ่านรายการ Happy Together ทรี ว่า คิมซูยอน เป็นครูสอนภาษาเกาหลีของฉัน ฉันตกหลุมรักเขาหลังจากดูซีรีส์เรื่อง My Love from the Star ฉันเรียนภาษาเกาหลีกับแม่จากซีรีส์เรื่องนี้ นอกจากนี้อูกียังเป็นคนที่ตลกเฮฮาและสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนในวง รวมถึงเป็นคนกล้าแสดงออกทำให้เธอมีโอกาสได้ไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการดังๆ อย่าง Knowing Balls เอ็ม บี ซี Everyone Korean Foreigners และรายการ Idol on Quiz เป็นต้น รวมถึงเป็นสมาชิกหลักทั้งในรายการ Keep Running หรือ Running Man China ร่วมกับ Lucas เอ็น ซี ที และเธอยังได้ร่วมทำเพลงธีมของรายการอีกด้วย Law of the Jungle in Myanmar
어디까지
합시다. 어. 그러니까
진짜 제 스타일이에요.
가까운 애들만 좀 따자.
พิธีกร The First Date รวมกับสองสาววูจูซอนยอง เอ็กซี่ และยอรุม และพิธีกรเดี่ยวทางกาเกาทีวีในรายการ Learn Way รวมถึงการไปออกรายการ I'm a Survivor เป็นต้น เรียกได้ว่านอกจากงานในฐานะไอดอลแล้ว อูกีก็งานเข้ารัวๆเลยทีเดียว อูกียังเคยไปโชว์เสียงร้องในรายการดังอย่าง King of Mask Singer มาแล้ว ภายใต้หน้ากากพิซซ่าหน้าสับปะรด รวมถึง Special Stage ต่างๆ ทั้งในเพลง Kissing You รายการเพลง เค บี เอส Song Festival สองพันสิบแปด ร่วมกับเยริ เลเวเวต เค จาก Love List ออมจีจาก G-Friend ดายอนจาก Twice และอาริน Oh My Girl รายการเพลง เอ็ม บี ซี Music Festival สองพันยี่สิบ ในเพลง In Summer ร่วมกับยองฮุน The Boys และ Felix Stray Kids และช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Storage M Stage ช่อง Mnet ในเพลง Into the New World ร่วมกับมินนี่และมิยอน เพื่อนร่วมวง อึนบี เยนา แชยอน จาก ไอ จี วัน และโดยอน ยูจอง เซ วิกิมิกิ นอกจากการร้องและเต้นแล้ว อูกียังเล่นดนตรีได้อีกด้วย ทั้งกีตาร์และกู่เจิง เครื่องดนตรีแบบดั้งเดิมของจีน ฟังอูกีเล่นแล้วละมุนหู ราวกับหลุดไปอยู่ในหนังจีนเลยทีเดียว และอูกียังมีความสามารถทางกีฬา เห็นได้จากการแข่งขันในงานกีฬา Idol Star Athletics Championship ทั้งโบว์ลิ่ง ขี่ม้า และยิมนาสติก เธอยังชอบกีฬาบาสเกตบอล และชื่นชอบเลบรอนเจมส์อีกด้วย และไม่นานมานี้เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อูกีก็ได้เปิดอินสตาแกรมส่วนตัวในชื่อ อูกีซงจุดเก้าสองสาม ไปติดตามเธอกันได้เลย และล่าสุดนะครับ กับการเดบิวต์โซโล่ของอูกีในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในดิจิตอลซิงเกิล A_Page โดยจะมี สอง เพลงคือ Giant และ Bonnie and Clyde ไปรับชมและสตรีมเพลงกันได้เลย อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทั้งการเดินทางมายังต่างแดน การฝึกซ้อมฝึกฝนอย่างหนัก วันนี้ผลจากความพยายาม และความสามารถของเธอ ได้ตอบแทนอูกีแล้ว เส้นทางของเธอยังอีกยาวไกล คอยติดตามและเอาใจช่วยอูกี และสาวๆยอจาไอเดิลทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับโอติ่งป้ายยา อูกี สาวเสียงเข้มแห่งยอจาไอเดิลนี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของอูกีเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามรับชม ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด Subscribe ช่องโอติ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง
Through the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, in the shallow.